เด็กหญิง นิยาย
ชีวิตชาตินี้ข้าจะใช้ให้ดีเอง บทที่ 58 ตำหนักไท่จื่อเฟย
เซินเชียว ขอรับ จับตาดูบ่าวไพร่ในเรือนหรูสวงให้ดี ไท่จื่อต้องการส่งคนคืนจริงหรือ หากข้าพอใจในเรื่องนี้ จางฟูเหรินจะไม่มีทางปล่อยผ่านแปดส่วนข้าทายว่านางจะถวายฎีกา ร้องเรียนซังอุ๋ยหมิ่นเบื้องสูง หลอกลวงการแต่งงาน นางเองก็เป็นเชื้อพระวงศ์ผู้หนึ่ง พระบิดาต้องรักษาหน้าไม่ปล่อยผ่านโดยง่าย โทษหมิ่นเบื้องสูงนั้นถึงตาย ข้าขอคืนคน ถือว่าไว้หน้ามากที่สุดแล้ว จางฟูเหรินกำลังหยั่งเชิงข้าอยู่ แต่คนผู้นั้นกำลังเข้าใจผิด ช่างเถิด
ไท่จื่อเพคะ ต้วนโหรจากเรือนหรูซวงขอเข้าเฝ้า เสียงสู้นี่ นางกำนัลรับใช้ของเซินเหมย แจ้งอยู่หน้าตำหนัก ซูม่อหรานพยักหน้า ท่าทางยังคงเยือกเย็น ดึกดื่นถึงเพียงนี้แล้ว นางกำนัลสวมอาภรณ์สีชมพูอ่อนเข้ามา จากนั้นโขกศีรษะ ขอไท่จื่อทรงเมตตา หม่อมฉันพบอาภรณ์บุรุษในห้องนอนของนายหญิงน้อยหลิง นางร่ำไห้ด้วยท่าทางหวาดกลัว ขายกลัวแต่ไม่อาจปล่อยให้คนผิดลอยนวล
เซินเหมย เจ้าว่าอย่างไร
คบชู้มีโทษถึงตาย หากในครรภ์มีลูกชู้ต้องถูกเผาให้ตายตก ข้อหาร้ายแรงนี้ต้องพิสูจน์ให้กระจ่างเพคะ
ไปนำอาภรณ์นั้นมา ไม่ต้องปลุกหลิงซังอุ๋ย
ไม่ถึงครึ่งข้อเซินเฉียวก็ได้อาภรณ์บุรุษนั้นมา เซินเหมยมองด้วยแววตาตกใจใหญ่หลวง พึมพำว่า หญิงสกุลหลิงคบชู้ ซูม่อหรานถอนหายใจ พิจารณามองอาภรณ์นั้น แล้วหันไปสบตาเซินเฉียว
ส่งคนของเราไปแทน
กระบี่ยาวสะท้อนเงาจากโคมไฟ ต้วนโหรถูกเซินเฉียวปลิดชีพในครั้งเดียว
ไท่จือ เจ้ากลับไปขบคิดว่าเหตุใดจึงประทานโทษตายให้นาง
อาภรณ์ใหม่ไม่มีลายปักสังกัด บ่าวรับใช้ที่หักหลังนาย เซินเหมยกุมลำคอของตนเอง เซินเฉียวหันมามองน้องสาว เตือนด้วยความหวังดีว่า
เจ้าต้องขบคิดให้รอบคอบกว่านี้ ที่แห่งนี้อันตรายแฝงอยู่มากมาย
เมื่อย่างเท้าเข้าสู่วังหลวง ความฝันพังทลาย ตำหนักบุรพานั้นเย็นเยียบ หญิงงามมากหน้าหลายตาตบเท้าเข้ามา คืนนี้ไท่จื่อประทับอยู่เรือนของอี้เหลียงตี้เจ้าค่ะ แต่วันนี้ไทจื่อจะมาหาข้ามิใช่หรือ นางกำนันปิดปากเงียบ ไม่รู้จะกล่าวอย่างไร เพื่อปลอบประโลมจิตใจผู้เป็นนาย เอ้ยเสียงหรู เหลียงตี้ผู้นั้นอีกแล้ว หลิงซังอุ๋ยงนเงนคล้ายจะเป็นลม เมื่อครั้งเข้าตำหนักทุก7 วัน ไทจื่อจะเสด็จมา1 ครั้ง แต่หลังจากเอ้ยเสียงหรูธิดาของเจินหวางแต่งเข้ามาเป็นเหลียงตี้ ไทจื่อกลับไม่มาหานางครึ่งเดือนแล้ว ไทจื่อประทับเพียงเรือนของอี้เหลียงตี้ หลิงซังอุ๋ยไม่กล่าววาจาใดอีก เพียงสั่งให้บ่าวไพร่ดับไฟแล้วนอนกันเสีย อาหารนั้นจากร้อนกลายเป็นเย็นชืด นางนั่งกินเพียงลำพัง หยดน้ำตาร่วงหล่นอาบแก้มใบหน้างาม รับรู้เพียงรสชาติขมขื่น จากนั้นได้ยินว่าไทจื่อเสด็จตำหนักไทจื่อเฟย ตามด้วยเรือนของเจ้าซูซิ่น จิ้งเย่ฉางหลัว แต่ละคืนไปเรือนสตรีใดอีก นางไม่ให้นางกำนันไปสืบข่าวแล้ว จากหวานกลายเป็นขมในที่สุด หัวใจดวงนี้มอดไหม้ ที่แท้ใจเขามิได้มีนางแม้แต่น้อย เป็นนางที่เข้าใจผิดไปเอง ว่าไทจื่อซูม่อหราน มีความรู้สึกพิเศษให้ สตรีที่แต่งเข้าตำหนักมาใหม่ ไทจื่ออยู่ด้วยไม่เกิน3 วัน ก็สลับคน นางเองก็ไม่ถูกยกเว้น เคยคิดเข้าข้างตนเองว่าไทจื่อนั้นยุติธรรม แต่ครึ่งเดือนของอี้เหลียงตี้ ตีแสกหน้าหลิงซังอุ๋ยอย่างไร้เมตตา เขาชื่นชอบอี้เหลียงตี้ อยู่กับนางนานยิ่งกว่าใคร จิตใจของหลิงซังอุ๋ยด้านชา ได้แต่หัวเราะตนเองที่โง่เขลา พี่รองกล่าวได้ถูกต้อง ไร้รักแท้ในตำหนักใน เก่าไปใหม่มา สตรีมากมายปานนั้น เขาจะจดจำหมดได้อย่างไร1 ปีผ่านไปอย่างเชื่องช้า ตำหนักในเปลี่ยนหัวใจดวงหนึ่งให้ด้านชา ข่าวร้ายในช่วงนี้ คือสนมของไท่จื่อผู้หนึ่งแท้ง นางเพิ่งประกาศเมื่อ5 วันก่อนว่าตั้งครรภ์ แต่ยามนี้กลับแท้งเสียแล้ว นางกล่าวโทษสตรีทั้งหลายว่าสังหารบุตรนาง เพราะริษยาที่ไท่จื่อโปรดปรานนาง สตรีผู้นั้นคือเจ้าซูซิ่น นางร่ำไห้ขอให้ไท่จื่อโปรดเมตตา หาตัวผู้สังหารบุตรชายของเรา หลิงซังอุ๋ยสวมชุดเรียบง่าย เมื่อมาถึงก็ยอบกายคารวะไท่จือและไท่จือเฟย ต่อด้วยเหลียงตี้ นางถอยเท้ามาด้านหลัง จ้องมองว่าเขาจะจัดการเช่นไร ทั้งยังรอว่าไท่จือเฟยจะยกโทษร้ายแรงนี้ลงศีรษะผู้ใด การตรวจค้นตำหนักของเหล่าสนมรักทั้งหลายเริ่มขึ้นทันที สีหน้าของไท่จือซูม่อหรานมืดครึ้มดุจก้นหม้อ สะบัดชายอาภรณ์กลับตำหนัก บุตรชายอายุครรภ์เท่านั้นยังไม่ทราบว่าเป็นเพศใดด้วยซ้ำ โทษนี้ถูกยกลงที่ศีรษะฉางหลัว มีการค้นพบหญิงม่ายริษยาในเรือนของนาง แต่ยานี้หรือจะหามาได้อย่างง่ายดายครอบครัวของฉางหลัวเป็นเพียงขุนนางขั้นเล็กๆ หลิงซังอุ๋ยครุ่นคิดว่าฉางหลัวผู้นี้ไปทำสิ่งใดให้ผู้อื่นขุ่นเคืองใจ จึงต้องป้ายสี ในขณะที่เจ้าซูซิ่นเป็นหลานสาวเสนาบดีฝ่ายขวา เหตุใดจึงมิให้หลิงเหมยเมยตรวจดู นางมาจากสกุลแพทย์ ทั้งยังก้าวหน้า จนเกือบได้เป็นแพทย์หญิงเพียงหนึ่งเดียวของแคว้นเรา จิ้งเจียเจียยกยอเกินไป หลิงซังอุ๋ยตอบกลับเสียงราบเรียบ ดูท่าละครนี้จะมีนางเป็นผู้ร่วมเล่นด้วย จิ้งเย่ไทจื่อเฟยปราม เพียงเห็นว่าหลิงเหมยเมยนั้นเชี่ยวชาญมิสู้เชิญมาร่วมหาข้อพิสูจน์ อย่างไรนั่นก็คือบุตรขององค์ไทจือ อนาคตของราชวงศ์ผู้หนึ่ง จิงเย่เห็นว่าสกุลของไทจื่อเฟยนั้นไร้อำนาจ จึงไม่เคารพนางเท่าที่ควร ไทจื่อเฟยเงียบไปครู่หนึ่ง หากไม่ตกลงคือนางใจแคบ เห็นสนมผู้อื่นโชคร้ายแล้วนิ่งเฉย หากตกลงคือจิงเย่ได้เหยียบหัวนางขึ้น ทั้งยังได้ป้ายสีผู้อื่นสนุกปาก หรือที่แท้เป็นหญิงม่ายริษยาจากสำนักแพทย์หลวง สายตาของอี้เหลียงตี้ท้าทาย หลิงซังอุ๋ยเพียงยกยิ้มอย่างจนใจ สตรีผู้นี้กัดไม่เลือก ขอเพียงมีช่องให้กัด อี้เสียงหรูมักจะฉวยโอกาสทันที หลิงซังอุ๋ยได้แต่แสดงสีหน้าอ่อนแอเข้าไว้ เจียเจียทั้งหลาย อย่าได้ทำให้ไทจื่อเฟยหนักใจ คดีนี้ร้ายแรง อาศัยเพียงข้ามิได้ แต่หากอยากให้ตรวจดูนั้น ข้าพอทำได้อยู่ หลิงซังอุ๋ยไม่สนใจหญิงม่ายริษยาเทียบนั้น ตรงเข้ามาจับมือเจ้าซูซิ่นตรวจชีพจร กล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า ไม่ทราบว่าหมอหลวงท่านใดตรวจชีพจรให้เจ้าเจียเจีย เจ้าสูสิ้นใบหน้าซีดขาว ผลักหลิงซังอุ๋ยออกอย่างลนลาน หมอหลวงผู้นั้นถูกนำตัวมาอย่างรวดเร็ว หลิงซังอุ๋ยเพียงเดินไปหาไท่จื่อเฟย แล้วบอกความจริงที่ตรวจพบ ชีพจรเจ้าสูสิ้น คือสตรีกำลังมีฤดู หาใช่สตรีแท้งบุตร หลิงซังอุ๋ยลากลับ ที่เหลือก็ต้องดูความสามารถของไท่จื่อเฟยแล้ว ว่าจะหาตัวการของอุบายนี้ออกหรือไม่ เจ้าสูสิ้นจะเป็นขุนหรือเบี้ย ฉางหลัวจะเป็นเบี้ยหรือไม่ ผู้ใดกันที่วางอุบาย ได้ข่าวว่าไท่จื่อเฟยเข้าตำหนักบุรพา หารือกับไท่จื่อหนึ่งชั่วยาม จากนั้นมีประกาศว่าประทานแพรขาวสามชื่อให้อี้จื่อเยี่ยน แปลว่าสตรีผู้นี้ง้างเกาทันหนึ่งครั้ง หวังยิงวิหกสองตัว ไม่ว่าจะเป็นเจ้าสูสิ้นที่อาจมีโทษเพชรทูลเบื้องสูง เพราะหมอหลวงไม่มีทางยอมรับว่าตนเองตรวจผิด หากไม่มีผู้อื่นมาแทรกแซงการตรวจร่วม หรือฉางหลัวที่จะกลายเป็นหวังทำร้ายผู้อื่นด้วยการวางยา แต่แผนของสตรีสกุลอี้พังเพราะจิ้งเย่ที่ให้นางเข้ามาตรวจดู ความจริงไม่ต้องให้ไทจื่อเฟยออกโรง หลิงซังอุ๋ยคิดว่าไทจื่อนั้นทราบดีอยู่แล้ว หูตาของเขามีอยู่ทั่วไป ประทานโทษตายให้สนมคนหนึ่งนั้น ง่ายดายเหลือเกิน ลืมวันที่หยอกเย้าคลอเคลียสนมผู้นั้น ไว้ณที่แห่งใด ไม่มีแม้กระทั่งความปราณีโดยแท้ นอนเถิด ประทานโทษตายให้สตรีผู้หนึ่ง แต่เขากลับยังกอดสตรีอีกผู้หนึ่งในอ้อมแขน หลิงซังอุ๋ยพลิกตัวห่มผ้า สายตาเหม่อมองในความมืด อ้อมแขนแข็งแกร่งโอบกอดนางจากด้านหลัง ลมหายใจของเขานั้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ตำหนักในนั้นไร้รัก อ้อมกอดนี้ก็ไร้รักเช่นกัน สู้นี่ได้ความว่าอย่างไร เป็นอย่างที่ไทจื่อเฟยคาดการ อี้จื้อเยี่ยนเป็นคนของอี้เหลียงตี้ นางให้คนนำหญิงม่ายริษยาไปไว้ในเรือนหลิงซังอุ๋ยและฉางหลัว ไทจื่อรู้ทัน ให้คนนำออกจากเรือนของหลิงซังอุ๋ย หาไม่แล้วหลิงซังอุ๋ยมี10 ปากก็ไม่อาจอธิบาย เพราะนางมาจากสกุลแพทย์โดยตรง แต่ฉางหลัวมิใช่ เหล่าสนมจึงมีความแคลงใจว่าจะจับผิดคนเซินเหมยยกยิ้มอย่างไร้ความยินดี เสียอี้จื่อเยี่ยนได้ เสียฉางหลัวได้ แต่ไม่ยอมเสียหลิงซังอุ๋ย นี่เป็นอีกครั้งที่ไท่จื่อทรงปกป้อง ไท่จื่อเฟย สู้นี่ เก็บเรื่องนี้ให้เงียบที่สุด จับตามองอี้เหลียงตี้ให้ดี หลายปีมานี้ศึกตำหนักในของไท่จื่อซูม่อหรานเข้มข้นรุนแรงกันมากขึ้น เพราะมีข่าวว่าหวงตี้ใกล้จะสิ้นแล้ว เหล่าหวังจื่อทั้งหลายก็เริ่มเก็บตัวเงียบ ส่วนไท่จื่อนั้นไม่ต้องกล่าวถึง เขาแทบไม่เข้าเรือนสนมด้วยซ้ำ หากจะให้นับว่าผู้ใดน่าเป็นห่วงที่สุดในยามนี้ เห็นจะเป็นไท่จื่อเฟย อี้เหลียงตี้ผู้นั้นออกอุบายมาหลายอย่าง ไท่จื่อเฟยรอดตัวมาหลายครั้ง หากไท่จื่อออกไปไกลคราวนี้ ยากจะบอกอนาคตเซินเหมย แน่นอนว่าน่าเป็นห่วง เพราะตำแหน่งของนาง นางคือไท่จื่อเฟย หากหวงตี้สิ้น ไท่จื่อขึ้นครองราชย์นางจะกลายเป็นหวงโฮ่ว ในขณะที่อี้เหลียงตี้เป็นได้เพียงกุ้ยเฟย จากนี้คือการขับเคี่ยวที่แท้จริงของเหล่าสตรีในองค์ไท่จือ ไท่จือเฟยหรือเซินเหมย นางมาจากสกุลเซิน เป็นสกุลเล็กที่ไร้กิ่งไม้ใหญ่อุ้มชู บิดามารดาเสียปู่ย่าชรา ยามนี้นางมีเพียงพี่ชายหนึ่งคนที่เป็นหนึ่งในหน่วยทหาร ซึ่งขึ้นตรงกับไท่จือ ถูกต้อง ไทจื่อมีหน่วยทหารลับของตนเอง หากหวงตี้ทราบเรื่องนี้ ไทจื่อจะกลายเป็นกบฏ แต่เขาเก็บความลับได้ดี หลิงซังอุ๋ยรู้ เพราะพี่ชายของไทจื่อเฟย คือคนมาเอายาจากนางไปบ่อยๆ พวกเขาไม่อาจใช้ยาจากวังหลวง หรือสำนักแพทย์ได้ ขณะที่อี้เซียงหรูผู้ดำรงตำแหน่งเหลียงตี้ นางคือธิดาของเจินหวาง หวางบรรดาศักดิ์แห่งหัวเมืองตะวันตก สตรีผู้นี้ถูกเลี้ยงดูอย่างรักใคร่ตามใจ แทบไม่เห็นหัวผู้ใด ถือว่าตนสูงศักดิ์เท่ากงจู่ผู้หนึ่ง ในสายตาอี้เซียงหรู สตรีในตำหนักของไทจือไม่มีค่าพอจะถือรองเท้าให้นางด้วยซ้ำ นางกำเริบเสิบสานและเหิมเกริมยิ่ง วางอุบายสังหารผู้คนได้รวดเร็วและรัดกุม หลิงซังอุ๋ยทายว่าไทจือจะไม่จัดการอี้เซียงหรู เพราะเบื้องหลังสนมรักผู้นี้คือเจินหวาง เจินหวางนั้นคุมกำลังพลถึง10,000 นายในกำมือ ไทจือนั้นต้องการตราพยัคฆ์ของเจินหวาง ไม่มีทางที่เขาจะผิดใจกับเจินหวางจนกว่าจะได้บัลลังก์ แต่หากไม่มีเจินหวาง เขาเองก็โปรดปรานอี้เหลียงตี้อยู่ดี อันว่าใจคนเมื่อโปรดปรานล้วนมีแต่เอนเอียงทั้งสิ้น เดือนนั้นไทจือยกทัพไปปราบปรามชนเผ่าป่าเถื่อนทางตอนเหนือ ไทจือเฟยถูกอี้เหลียงตี้ยึดอำนาจ เคราะห์ร้ายมาเยือนเหล่าสตรีในตำหนัก หลิงซังอุ๋ยแซงล้มป่วย ปิดเรือนหรูซวง ไม่อนุญาตให้คนเข้าออก สู่ม่อหราน สตรีในตำหนักท่านจะถูกถอนรากถอนโคนหมดแล้ว รู้บ้างหรือไม่ ชีวิตคนนั้นยากจะหลีกเลี่ยงเคราะห์ร้าย อี้เหลียงตี้มาเยือนเรือนหรูซวงในยามสายของวันหนึ่ง หลิงซังอุ๋ยนั่งคุกเข่าชารอยว่าอี้เซียงหรูจะหันมาเล่นงานนางแล้ว เจ้าคิดว่าปิดเรือนแล้วจะรอดพ้นเงื้อมือข้าหรือ เหลียงตี้โปรดเมตตา ชีวิตนี้ข้าชิงชังเจ้าที่สุด ปรารถนาให้เจ้าตายวันละนับร้อยครั้ง แต่เจ้ากลับรอดพ้นมาทุกครั้ง จนข้านึกสงสัยว่าเจ้ารู้ทันหรือมีคนคอยปกป้องเจ้ากันแน่ เหลียงตี้โปรดเมตตา ซังอุ๋ยไม่เคยล่วงเกินท่านมาก่อน อี้เซียงหรูมองใบหน้าของอีกฝ่ายด้วยแววตาชิงชัง สั่งให้คนจับหลิงซังอุ๋ยกรอกหญิงไม้ริษยาลงไป จ้องมองการดิ้นรนของอีกฝ่ายอย่างใจเย็น นางยกยิ้มอย่างอำมหิต ที่เจ้ายังรอดชีวิต เพราะตอนนี้ข้ายังหาโทษมาลงศีรษะเจ้าไม่ได้ ยาที่เจ้ากินลงไป เจ้าน่าจะรู้จักมันดี หลิงซังอุ๋ยตาแดงก่ำ ไอโขลกทั้งยังมีคราบยาสีดำเลอะริมฝีปากและอาภรณ์ หากเจ้ายังรักชีวิตอันไร้ค่าอยู่ จงอยู่แต่เรือนหรูซวง อย่าได้เสนอหน้าไปพบผู้คน อี้เซียงหรูเห็นว่าหลิงซางหวีผู้นี้ดีแต่หลบซ่อน ทั้งยังไร้พิษภัย นางต้องไปจัดการสตรีอื่นก่อน คนผู้นี้เอาไว้ที่หลัง ให้กินหญิงไม้ริษยาลงไป แม่ไก่ที่ออกไข่มิได้ ก็ไม่ใช่คู่มือของนางแล้ว ไม่นานไทจือก็จะเบื่อหลิงซางหวีไปเอง เมื่อรักอี้เสียงหรูก็อยากจะครอบครองเพียงลำพัง 3 เดือนถัดมา ไทจือชนะศึกชนเผ่าป่าเถื่อน อี้เสียงหรูรายงานว่าไทจือเฟยล้มป่วย จึงต้องจัดการดูแลตำหนักบุรพาแทน พบว่าสนมหลายนางทำผิดกฎมนเทียนบาน เล่นคูณใส ทั้งยังแข่งแย่งชิงดีกัน วางแผนร้ายต่อกัน สร้างความวุ่นวายเป็นอย่างยิ่ง ไทจือเพียงพยักหน้า ประทับอยู่ตำหนักอี้เหลียงตี้ถึง7 วัน หลิงซังหวีสายหน้าเฉยเมย สูม่อหลานรู้ว่าอี้เสียงหรูเป็นตัวการเรื่องทั้งหมด ทั้งยังใส่ความผู้อื่น เขากลับยังหลับตาข้าง หมดหวังแล้วว่าเขาจะยุติธรรม นางลูบท้องตนเองด้วยสีหน้าเหม่อลอย ลงมือกระทำบางอย่าง เนื่องด้วยมีข่าวว่าสตรีตำหนักในเล่นคูณใส ไทจือเฟยที่ยามนี้หายป่วยกลับมาคุมอำนาจอันน้อยนิดต่อ นางพาสตรีในตำหนักบูรพาเข้าอารามประจำแคว้น สวดมนต์และขอพร ทั้งยังให้แต่ละคนกลับไปสวดมนต์ที่เรือนของตนต่อ เพื่อเสริมบารมีให้ไทจือ กลิ่นธูปหอมล่องลอย ชวนให้จิตใจสงบ เพียง7 ราตรีหลังกลับจากอาราม อี้เหลียงตี้หลับไหลไปไม่ตื่นขึ้นมาอีก ไทจือเฟยมีประกาศค้นเรือนสตรีตำหนักใน ทุกคนล้วนอกสั่นขวัญแขวน เพราะรู้ดีว่าผู้ตายคือธิดาของเจินหวาง นางยังเป็นถึงเหลียงตี้ที่ไทจือโปรดปรานที่สุด ไม่ว่าผู้ใดต่างก็กลัวจะกลายเป็นผู้รับเคราะห์ทั้งสิ้น หลิงซังหวีนั่งอยู่ที่เรือนหรูซวง ถูกเชิญมาด้วยเช่นกัน นางเพียงยืนอย่างเงียบๆเช่นเคย หลายคนถูกสอบสวนและปล่อยตัวกลับเรือน เหลือเพียงซูม่อหราน เซินเหมย หลิงซังหวี จิ้งเย่และบ่าวไพร่ ขณะที่จิ้งเย่จะกลับนั่นเอง นางหันกลับมากล่าวว่า ไทจื่อเพคะ หม่อมฉันได้ยินว่าก่อนหน้านี้ อี้เจียเจียมีปากเสียงกับหลิงเม่ยเมย จิ้งเย่ปลายตามองหลิงซังหวีอย่างค้นหา อี้เจียเจียในยามนั้นกุมอำนาจมาก บุกเรือนหรูซวง กรอกหญิงไม้ริษยาให้หลิงเม่ยเมย เป็นความจริงหรือไม่ สีหน้าหลิงซังหวีซีดขาวก่อนกลับมาสู่ความเยือกเย็น เป็นความจริง จิ้งเย่เดินหน่วยนาฏกลับมา เป็นไปได้หรือไม่ว่า หลิงไม่เมยผูกใจเจ็บที่นางทำให้เจ้ากลายเป็นแม่ไก่ที่ออกไข่มิได้ เจ้าจึงวางแผนสังหารนาง ไม่เมยหรือจะมีความสามารถถึงเพียงนั้น ข้ากลับเคยได้ยินว่าสำนักแพทย์โอสถมีพิษชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าราตรีเงียบ เพียงได้รับพิษติดต่อกัน7 ราตรี จะหลับไม่ฟื้น ไม่เขียวไม่ดำ เนื้อตัวคล้ายคนหลับไปเท่านั้น
จิงเย่
สูม่อหรานเอ่ยเสียงเย็นเยียบ มือของหลิงซังหวีถูกจวยขึ้น ปลอกเล็บสีฟ้าเข้มถูกถอดออก ไท่จื่อเพคะ เล็บนางเป็นสีดำเพราะปรุงยาพิษ สีหน้าของซูม่อหรานเย็นชา
จิงเย่ เจ้ารออยู่นี่ก่อน
หลิงซังหวีถูกซูม่อหรานพากลับเรือน นางจ้องมองใบหน้าหล่อเหลาที่เฉยเมยนั้นอย่างผิดหวัง เตรียมใจจะตายแล้ว ทั้งยังถูกจิ้งเย่จับได้ถึงเพียงนี้ เขาไม่รู้สึกสิ่งใดเลยหรือ หากแค้นข้า ก็สังหารข้าเถิด นอกจากสีหน้าเย็นชาของท่านแล้ว ช่วยแสดงออกว่าโกรธข้า แค้นเคืองข้า อยากสังหารข้าก็ได้ หาใช่เฉยเมยเช่นนี้
กลับไปพิจารณาตนเองให้ดี อย่าได้ก้าวเท้าออกจากเรือนหรูซวง จนกว่าข้าจะอนุญาต
ท่านสังหารข้า แค้นข้า ชิงชังข้ายังดีเสียกว่า สูม่อหรานเดินต่อ ไม่อยากหันมามอง กลัวว่าหากแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกไป กลัวนางจะเป็นเช่นเจียงเฟยผู้นั้น
ใจข้ามีแต่เจ้า ปรารถนาอยากปกป้องเจ้า ให้มีชีวิตรอดมาโดยตลอด แล้วข้าจะแค้นเจ้า ชิงชังเจ้าได้อย่างไร
เซินเฉียวยังคงรออยู่หน้าเรือนหรูซวง สูม่อหรานมองไปบนท้องฟ้าที่มืดครึ้ม ทุกย่างก้าวต่อจากนี้ล้วนมีแต่อันตราย ต่อให้ถึงคราวตาย ก็ไม่อยากดึงนางไปลงนรกด้วย การแข่งแย่งคือสงครามภายใน เล่ห์กลและอุบายต่างๆ ล้วนถูกงัดมาใช้ หากผู้ใดเพลี่ยงพล้ำ สตรีที่ไม่โปรดปรานจะถูกส่งกลับ มีเพียงสนมที่โปรดปรานเท่านั้น จะถูกสังหารไปพร้อมกัน
เซินเฉียว เรื่องในตำหนักวันนี้ อย่าให้เหลือผู้รู้แม้แต่คนเดียว รับบัญชาแล้วในหญิงจิ้ง ให้นางเลือกว่าจะเอาแพ้เขาหรือยาพิษ แล้วสู้นี่ อย่าได้เหลือแม้แต่ผู้เดียว
มีข่าวลือว่าการตายของธิดาเจิ้นหวาง ไทจื่อซูม่อหรานโศกเศร้า ใช้เลือดล้างตำหนักบูรพา สังเวยให้แก่นางอันเป็นที่รักยิ่ง หลิงซังอุ๋ยนั่งปรุงยา รักษาสีเล็บของตนที่ถูกพิษราตรีเงียบ นางฟังข่าวนั้นด้วยรอยยิ้มขมขื่น ซูม่อหรานหรือโศกเศร้า เขาไม่แยแสผู้ใดเลยด้วยซ้ำสตรีที่เขาโปรดปรานตายไป เขายังไม่เสียใจ แล้วสตรีที่เขาไม่โปรดปรานเช่นนาง นับเป็นตัวอะไร ซูม่อหรานนั้นไร้หัวใจ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ